สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือจากทาง Xiaomi นะครับ ซึ่งที่จริงนั้นจะมี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือวันนี้เราจะรีวิวกับ Redmi Note เก้า ก่อนนะครับ ซึ่ง Redmi Note เก้า มีราคานั้นไม่ได้แพงมากเพียงแค่เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่วันนี้เราจะได้รุ่นที่เป็น RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็คือตัวท็อปนั่นเองครับ มาดูกันว่ามือถือตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่น่าใช้อย่างไรกันบ้างครับ กับราคาก็เกือบ เจ็ดพัน นะ
ตอนนี้ผมได้แกะซีลเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับ ก็แน่นอนปล่อยให้กล่องมันไหลนะฮะ กล่องก็จะเขียนแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ยังมี Google แน่นอนครับ มันเป็นเครื่องศูนย์นะครับ รุ่นที่ได้มาก็คือ RAM สี่ กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็คือตัวท็อปนั่นเองนะครับ อ่ะ กล่องข้างหน้า ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอวางสลับตำแหน่งกันนะครับ อ่ะ เริ่มจากการที่แกะอันนี้ออกมาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเคสและคู่มือนะครับ มีที่จิ้มซิมมาให้ด้วย นะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือเคส เคสเป็นสีดำอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเคสมีรูกล้องขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่จิ้มซิมนะฮะ ดึงออกมาก่อนชั่วคราว เนาะ โอเค วางไว้นี่นะฮะ เพื่อการมองเห็นได้ชัดเจน ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็ยกมาอย่างนี้ กล่องนี้จะตรงกันข้ามกับตัวของ Mi สิบนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวแกะมาเลยดีกว่านะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นหน้าจอขนาด เนี่ยครับก็จะมีบอกหมด หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับ เป็น Helio จี แปดห้า นะครับ แล้วก็มี fast charge ด้วย แล้วก็มีกล้องสี่ตัวนะฮะ โหแค่มือถือระดับนี้ให้ขนาดนี้นี่ก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ แต่ค่อยๆบรรจงแกะออกไป เนี่ยกล้องหลังก็ค่อนข้างสวย อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ฟืดอืม อ่ะนะครับ ก็จะเป็น ตัวเครื่องออกมานะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ข้างในนี้นะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ที่ชาร์จ อันนี้เป็น Quick Charge นะครับกำลังของมันนะฮะกำลังของมันก็ ยี่สิบสองจุดห้า max นะฮะ ก็ถือว่า แรงดีใช้ได้ แล้วก็ ตัวของ ยู เอส บี Type C นะครับ ก็คือสายอยู่ข้างบนนี้นะฮะ เนี่ยครับ ตัวสายของมันอ่ะ จะเป็นสายชาร์จแบบ Type C เท่านี้เองนะครับ ภายในกล่องก็ถือว่าครบเครื่องครบครันตามภาษา Xiaomi เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอย่างอื่นต่อนะครับ นั่นคือบอดี้ของตัวเครื่องรุ่นนี้ครับ สำหรับบอดี้รูปร่างหน้าตาของ Redmi Note เก้า นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็แน่นอนครับว่าส่วนหน้าตาของมันเนี่ยในตรงนี้นะครับ ในตรงของติ่งด้านบนนั้น เนื่องจากว่ามันจะเหลือแค่กล้องแค่จุดเดียวนะครับ เป็นแบบ one dot display นะฮะ อย่างที่เขาได้สื่อสารกับตลาดนะครับ และแน่นอนความละเอียดนะครับ ก็คือ Full เอช ดี นะครับ สองพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ แต่ว่าหลายคนบอกว่า เอ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย มันจะชมภาพยนตร์ดีแค่ไหน ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูรอบตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ก็เริ่มต้นจากฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะมีนี่ครับ ช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งสามารถที่จะถอดออกมาได้ วิธีการจิ้มออกนะครับ ก็แค่เสียบอันนี้ไปนะครับ แล้วก็กดเท่านั้นเองครับ พอกดปุ๊บเนี่ยถาดใส่ซิมก็จะหลุดออกมานะครับ คุณสามารถใส่ได้ทั้งนาโนซิมหมดสองช่อง แล้วก็ micro เอส ดี หนึ่งช่องนั่นเองครับ เนี่ยครับ ก็เป็น ฝั่งที่เรียกได้ว่าไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามันก็มีช่องใส่ไว้ดูหนังได้นะครับ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีนี่ครับ อินฟราเรดนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนตัวที่สอง ส่วนตรงข้างในนี้ก็จะมีนี่ครับ เป็นลำโพงสำหรับสนทนานั่นเองครับ พลิกมาด้านล่าง ก็จะมีช่องเสียบหูฟังมาให้นะครับ มี ไมโครโฟนตัวหลัก ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับชาร์จไฟแล้วก็เชื่อมต่อข้อมูลรวมถึงลำโพงตัวเครื่องที่มีจุดเดียวอยู่ตรงนี้ครับ และก็ปิดท้ายกับบอดี้นะครับก็คือด้านหลังของเครื่องนะครับ ส่วนนี้เนี่ยจะมีกล้องนะครับสี่ตัวอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับสี่ตัวนี้ อาจจะเห็นยากนิดนึงนะครับ แล้วก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ ซึ่งผมที่จริงผมบอกว่ามันเล็กไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยถ้าเทียบกับนิ้วผมเนี่ยมันรู้สึกว่าถ้ามันจะขยายให้ใหญ่ให้เต็มเฟรมกว่านี้มันจะง่ายขึ้นกว่านี้นะครับ มี แอล อี ดี Flash มาให้นะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้ครับก็คือโลโก้ของ Redmi นั่นเองครับ สำหรับมือถืออย่าง Redmi Note เก้า นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ก็เช่นระบบความปลอดภัยมีทั้งระบบสแกนใบหน้าแล้วก็สแกนนิ้วนะครับ ซึ่งสแกนนิ้วปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าได้ทันที ส่วนสแกนหน้าก็คือเราสามารถที่จะตั้งว่าจะปัดขึ้นหรือจะให้เข้าทันทีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับก็ยังคงเป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด นั่นเองครับ สามารถอัปเกรดต่อไปเวอร์ชันสิบสอง ได้ ส่วน Android สิบเอ็ด นั้นต้องรอดูว่าจะไปได้หรือเปล่า แต่สเปคนั้นนะคิดว่าไปได้แน่นอนนะครับ ลูกเล่นต่างๆก็ยังคงเป็น Xiaomi Style นะครับ ก็ยังคงมีเครื่องมือต่างๆที่ครบถ้วนแบบนี้นะครับ สามารถอัดหน้าจอ อัดเสียง เปิด เอฟ เอ็ม Radio แล้วก็รวมถึงคิดเลขนะครับ ซึ่งเครื่องคิดเลขของ Xiaomi นั้นก็จะมี
เป็นมิเตอร์นะครับต่างๆวัดได้หมดเลยวัดรวมถึงอายุด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะตีลดราคาแล้วก็นี่ครับสามารถคำนวณถึงสกุลเงินอสินเชื่อบ้านก็พิมพ์ได้นะครับแล้วก็คำนวณแบบแยกบิลได้ด้วยโอ้โหถือว่าค่อนข้างจะครบถ้วนสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับโปรแกรม ShareMe ShareMe ก็คือเป็นการส่งข้อมูลระหว่างเครื่องนะครับซึ่งจะเป็นเครื่อง Xiaomi หรือเครื่องที่อยู่ใน partner ของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นบอกว่ามีโหลดโปรแกรมหนึ่งเนี่ยสามารถผ่านของ Oppo ได้ด้วยนะฮะก็ลองดูนะครับว่าเป็นโปรแกรมไหนแล้วก็ยังมีนี่ครับมีรีโมทก็ทำงานกับอินฟราเรดข้างบนเนี่ยครับเราสามารถที่จะสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ประมาณนี้เลยก็คือไปตั้งค่าเอาเองนะครับเนี่ยครับก็คือลูกเล่นโดยคร่าวๆนอกนั้นก็จะเป็นการที่เราสามารถที่จะรวมแอปพลิเคชันอะไรต่างๆได้นะครับเนี่ยครับก็เป็นอีกความใส่ใจหนึ่งพร้อมกับระบบนี่ครับความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ Google ยังมีมาให้นะครับมี Assistant มาให้ด้วยเช่นเดียวกันเรียก OK Google ได้เหมือนกันครับส่วน Notification ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เราสามารถที่จะดูการตั้งค่าด่วนได้ระดับหนึ่งการตั้งค่าด่วนของมันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความครบถ้วนนะครับเราสามารถที่จะกำหนดเรื่องของการหมุนหน้าจอการเปิดโหมด AirPlay หรืออะไรพวกนี้ได้หมดนะครับแล้วก็สามารถที่จะบันทึกวิดีโอของหน้าจอผ่านตัวนี้ได้เลยรวมถึงMi Shareนะครับก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ เนี่ยครับก็สามารถที่จะเปิดส่งข้อมูลต่างๆได้ก็ถือว่าค่อนข้างครบแล้วนะครับ ส่วนการตั้งค่าทั้งหมดของตัวเครื่องนะครับก็จะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ที่เข้าใจง่ายตามสไตล์ของ Mi เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบเอ็ด นั่นเองครับก็ หมวดหมู่เช่นหน้าจอการเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยก็สามารถตั้งค่าระบบความปลอดภัยได้นะครับประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ก็สามารถที่กำหนดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็คุณสมบัติพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยสามารถดูได้บัญชีของMiก็ดูได้จากตรงนี้นะครับแต่การอัปเดตต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกับมือถือตัวอื่นก็คือมันจะอยู่ข้างบนสุดแบบนี้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้มือถือตัวของ Xiaomi นะครับ จะอัปเดตอะไรเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับไปอยู่ข้างล่างอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเกี่ยวกับแล้วก็กดอัปเดตระบบแค่นั้นเองก็สามารถที่จะอัปเดตได้แล้วนะครับส่วนระบบความปลอดภัยต่างๆนั้นก็ตั้งค่าอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับก็ถือว่าค่อนข้างใช้ง่ายทีนี้หลายคนบอกว่าเอ้ยถ้าสมมติเราอยากใช้สองหน้าจอทำไงนะครับก็กดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้ว มันก็จะมีปุ่มข้างบนนะครับตรงนี้ ที่บอกว่าแบ่งหน้าจอ กดมันครับ กดเสร็จปุ๊บนะครับหน้าจอก็จะให้คุณเลือกเอาว่าคุณจะแอปไหนขึ้นข้างบนเนี่ยครับแล้วก็อีกหน้าจอหนึ่งก็สามารถที่จะ รองรับแต่ว่าต้องดูว่าแอปพลิเคชันไหนรองรับด้วยนะครับเช่นเท่าที่ผมได้ทดลองนะครับ เนี่ยกดค้างนะครับเมื่อกี้เอาใหม่ กดค้างแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นตรงนี้เป็นใสๆกันไม่ได้ แต่ถ้าเราดูที่ตรงความปลอดภัย ก็ไม่ได้นะครับ ตัวตัวไหนได้ ตัวนี้ได้ครับ setting นะครับ แล้วก็เราก็จะหา สมมุติว่าเราหาตัว YouTube แล้วกัน เนี่ยสามารถที่จะทำงานแบบสองสกรีนได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ใช้ผลักลงแค่นี้เองครับ สำหรับกล้องหลังของ Redmi นะครับ Note เก้า ก็จะมีกล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง ครับ กล้องหลักนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องที่สองเป็น Ultra Wide นะครับ อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สามและสี่นะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลเหมือนกัน แต่ว่า ตัวที่สามจะเป็น ตัวของ Depth และ Macro ตัวก็คือตัวที่สี่นั่นเองครับ มี แอล อี ดี Flash มาให้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนกล้องหน้านะครับ ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ เป็นแบบ dot นะครับ อยู่ตรงฝั่งนี้นะครับ อยู่ตรงฝั่งซ้ายนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าเวลาที่เราเล่นเกมนั้น มันจะไม่มีการบังเกิดขึ้นเลยครับ สำหรับเมนูของกล้องนะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบแปด อันนี้ก็คือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีโหมดของโหมดถ่ายรูปปกตินะครับ โดยส่วนบนนะครับ ก็จะมี เอ ไอ เราสามารถที่จะปิด เอ ไอ ได้นะครับ เอ ไอ ก็จะเป็น Scene Mode แล้วก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ปรับความ Beauty ของหน้าพร้อมกับเปิด Flash ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แน่นอนว่า ตัวของลูกเล่นต่างเนี่ยค่อนข้างที่จะครบ เราสามารถที่จะปรับอัตราส่วนเปิดมาโครแล้วก็ถ่ายเอกสารได้นะครับ อันนี้คือบางส่วน แล้วก็นอกจากนี้เรายังถ่ายวิดีโอนะครับ Slow motion ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวของวิดีโอปกตินะครับ ซึ่งความละเอียดในการถ่ายวิดีโอนั้น จะรองรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้น สามารถเลือกเป็นกรอบของ ตัวหนังได้ด้วยเช่นเดียวกัน สามารถถ่ายวิดีโอแบบมาโครได้ด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีโหมดถ่ายบุคคล โหมดกลางคืน พาโนรามา และโหมดโปร ซึ่งเราสามารถปรับได้อิสระ แถมยังมีนี่ครับ เราสามารถเลือกว่าจุดโฟกัสจะเป็นอย่างไรก็ได้เช่นเดียวกัน ค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วครับสำหรับตัวของฟีเจอร์กล้องแบบนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ลืมพูดเรื่องการซูมไปได้อย่างไร มันสามารถที่จะถ่างออกได้ขนาดนี้ แล้วก็สามารถที่จะกดซูมเข้าไปนะครับ โดยที่เราจะต้องซูมแบบนี้ครับ และซูมได้สูงสุดถึง สิบ เท่า นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะถ่ายแบบต้นไม้จำลองเนี่ยได้ใกล้ๆแบบนี้เลยครับ มาดูถึงกล้องหน้ากันดีกว่านะครับ กล้องหน้าเนี่ยก็จะทำงานเฉพาะหนึ่งครับโหมด ตัววิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะปรับความละเอียดได้สุดๆที่ Full เอช ดี เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ปกตินะครับ ในภาพของกล้องหน้าก็สามารถปรับ เอช ดี อาร์ ได้นะครับ แล้วก็มี Flash นะฮะ ซึ่งเราสามารถเลือกอัตโนมัติได้ แต่ถ้าเรากดเปิดนั้น มันก็จะถ่ายหน้าเรามีความสว่างเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็โหมดบุคคล โหมดบุคคลเนี่ยเราสามารถปรับความ beauty แล้วก็เรื่องของฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับ สามารถเลือกกรอบได้เช่นเดียวกัน ก็เรียกได้ว่าทำงานได้ดี แล้วก็มีชัตเตอร์โดยใช้มือนะครับ ฝ่ามือแบบนี้ ก็ถ่ายได้เหมือนกัน ตอนนี้ผมปิดอยู่มันก็เลยไม่ถ่ายนะครับ เอาละครับ เมื่อมันเป็นฟิลเตอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ ฟีเจอร์เยอะมากสำหรับตัวกล้องของ Redmi Note เก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ ทดลองถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้านะครับ อันนี้เป็นของ Redmi Note เก้า นะครับ ก็จะเป็นภาพลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้จะไม่มีฟีเจอร์ของการละลายหลังเกิดขึ้นนะครับ ก็ลองดูว่าภาพออกมานั้นเป็นอย่างไรครับ
สำหรับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ตัวของ Redmi Note เก้า นั้นก็ทำได้อยู่ที่ สองแสนส
ามพันสามร้อยห้าสิบสาม คะแนนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีใช้ได้อยู่แล้วนะครับ โดยคะแนน ซี พี ยู นั้นค่อนข้างที่จะนำกับเพื่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อคะแนนมาเป็นแบบนี้เนี่ย สเปคของมันนั้นจะเป็นอย่างไรกันนะครับ ขอเริ่มต้นจากสเปคกันนะครับ เริ่มจากขุมพลังกันก่อนนะครับ เป็น MediaTek Heilo G แปดสิบห้า เอาก็รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มาพร้อมกับการ์ดจอนะครับ Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี ทู นะครับ แล้วก็ตัวของ RAM นะครับ เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel สำหรับสเปคประเทศไทยนะครับ ก็จะมีรุ่นของ RAM สาม กิก และ สี่ กิก ให้เลือกนะครับ ส่วนความจำก็มี หกสิบสี่ กิก แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ โดยรุ่นของ RAM สาม กิก จะคู่ความจำ หกสิบสี่ ส่วนรุ่น RAM สี่ จะคู่ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ สามารถใส่ Micro เอส ดี ได้ ก็ถือว่าอ่ะก็ให้สเปคมาสมเหตุสมผลดีนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ก็แน่นอนขนาดอยู่ที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าใน Database นะครับของตัว Android นะครับ จับได้ที่ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ รองรับกำลังชาร์จไฟอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจ่ายไฟออกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะครับ ก็เรียกได้ว่าสเปคของมันค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะ แล้วก็ยังรองรับ Wi-Fi นะครับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ซี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ โอ้โห เรียกได้ว่าสเปคนี้ถือว่าค่อนข้างทันสมัยมากเลยทีเดียว รองรับ สี่จี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาละ เห็นสเปคแบบนี้แล้ว หลายคนก็สงสัยว่ามันเล่นเกมดีไหม ไปรับชมตอนเล่นเกมกันต่อพร้อมกับเรื่องของแบตเตอรี่และก็ จี พี เอส ครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาลองเล่นเกม Asphalt เก้า Legend ผ่านตัวของ Redmi Note เก้า กันนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Note เก้า ธรรมดา แรม สี่ กิก ความจำในตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ จากภาพที่เห็นนะครับ ผมก็พูดได้ว่ามือถือตัวนี้ก็ให้ศักยภาพที่ค่อนข้างดีใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นเกมแบบโหดๆเนี่ยผมมองว่าเออมันก็รับได้นะ อาจจะมี frame rate ตกนิดหน่อย แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เพราะเนื่องจากว่าตัวนี้ไม่ใช่เรือธง ก็เลยไม่มี จี พี ยู Turbo มาให้นะครับ ก็เลยทำให้มันก็อาจจะด้อยกว่านิดหน่อย แต่อย่างไรก็ตาม ถ้ามีงบประมาณอยู่แค่ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่า เอ้ย มันก็เพียงพอแล้วสำหรับคนที่ต้องการมือถือที่นำมาเล่นเกมเป็นหลักอย่างนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของแบตเตอรี่กันนะครับ ขนาด ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตอนนี้ผมใช้งานมาแล้วเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีใช้ได้เลยนะครับ แน่นอนว่ามันก็มีระบบจัดการพลังงานมาให้ค่อนข้างครบนะครับ เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะเลือกเปิดได้เลย แล้วก็รวมถึงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มประสิทธิภาพ แน่นอนว่าในส่วนของสถิตินะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะนะครับ ก็โหลากได้ประมาณ สี่ วันกว่าเลยนะฮะ ถือว่าค่อนข้างนาน แล้วก็มีตัวช่วยนะครับ ประหยัดแอป ประหยัดไฟได้นะครับ แล้วก็เปิดปิดตั้งได้นะครับ ส่วนผลของ พี ซี Mark นะครับ ผมได้แปะไว้ในตัวของคลิปเนี้ยครับ ก็คือแปะให้รู้อยู่ว่ามันก็อึดใช้ได้เหมือนกันนะ สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อแทบไม่ต้องเป็นห่วงครับ รองรับมาตรฐานได้ครบตามปัจจุบันที่มีนะครับ ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวของ Redmi Note เก้า นะครับ ซึ่งเป็นมือถือ mid-range ราคาไม่เกิน เจ็ดพัน ที่ผมว่าน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าคุณสมบัติต่างๆของมันนั้นถือว่าเรียกว่าเป็นอีกจุดเปลี่ยนของมือถือในระดับนี้เลยนะครับ ทั้งหน้าจอใหญ่ตัวของแบตเตอรี่ก็ใหญ่ แล้วก็มี กำลังอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบยังมีแจ็คเสียบหูฟังอยู่นะครับ ในราคาเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะไปจับจองได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Xiaomi ได้ทุกประเทศนะครับ ส่วนรีวิวนั้นก็ขอจบลงแต่เพียงนี้แล้วกันนะครับ แบบเร็วๆเลยแล้วกัน เพื่อให้คุณนั้นไปตัดสินใจซื้อ หรือคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามรายละเอียดว่าเออหลังจากที่ได้รีวิวนั้นน่ะมีคำถามอะไรที่น่าสงสัยก็สามารถพิมพ์ผ่านคอมเมนต์ข้างล่างได้ หรือจะเป็นใน facebook dot com slash bigglivebot ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนบทความรีวิวนั้นสามารถติดตามได้ใน ITCOOLGANG ดอท คอม นะครับ